โอเค เรามาต่อกันที่ตอนที่ยี่สิบแปดนะครับ อันนี้ถ้าถ้า อืม ถ้าแบบไม่ขี้เกียจหรือไอ้ไม่อะไรเนี่ย คือผมจะเบิ้ลให้เลยนะ เบิ้ลให้ไม่รู้กี่ตอนแหละ เดี๋ยวรอดูนะว่าผมจะทำกี่ตอน ถ้าไม่เหนื่อยหรืออะไรไม่รู้ เพราะว่าตอนนี้ยังมีงานค้างอีกเยอะอยู่ <coughs> ตอนที่ยี่สิบแปด นี่คือสินสอดที่ข้าเตรียมไว้ให้ เตรียมไว้จะให้กับเสี่ยวฉิน สัตว์อสูรระดับสูงแมงป่องหิมะ ว่าไงนะ นี่มันสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งกว่าอาวุธวิเศษระดับเจ็ดอีกนะ เจ้าหามันเจอได้ยังไง แมงป่องตัวนี้ข้าค้นพบมันในป่า มันในตอนที่เดินป่าอย่างไม่ตั้งใจ ดี ดีมากจริงๆ ขอแค่มีแมงป่องหิมะตัวนี้ ตระกูลของเราก็จะจะได้ไม่ต้องซ่อนตัวจากการถูกตามรังควานจากพรรคอสูรอีกแล้ว เหวินชู เจ้าสามารถมอบสมบัติล้ำค่าเช่นนี้ให้แก่พวกเราได้ ดูเหมือนว่าเจ้าจะรักเสี่ยวชินจากใจจริง ถ้างั้นเรื่องงานแต่งงานของพวกเจ้า ข้าก็ไม่มีอะไรจะคัดค้านแล้วล่ะ ขอบพระคุณขอรับ หลังจากนั้นตาแก่ฉินก็แกล้งทำเป็นว่าตัวเองตกหน้าผาและได้เจอกับแมงป่องหิมะโดยบังเอิญ เขาคิดแค่ว่าจะเลี้ยงมันให้ดีและทำให้กลายเป็นสมบัติล้ำค่าของตระกูล แต่ว่า เรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น กรอบแกรบ เสียงอะไรน่ะ เด็กน้อย ที่เจ้าพูดนั้นเป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ ที่ว่าตาแก่เฉินได้ของดีมา แถมยังเป็นของที่หายากอีกด้วย เอ่อ ขอรับท่านพี่ ฮือ ๆ ๆ พวกท่านอย่าตีผมเลย ผมก็แค่ดื้อไม่อยากกลับบ้าน อย่าไปบอกท่านแม่เลยนะครับ ฮ่า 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 พวกเราจะไปรังแกเด็กเล็ก ๆ ทำไมล่ะจ๊ะ แต่ว่านะ ไม่นึกเลยว่าตระกูลฉิงที่ยอมทิ้งฐานในเมือง <clears throat> ถิ่นฐานในเมืองหลวงแล้วย้ายมาอยู่ที่บ้านนอกนอกแบบนี้จะเจอของดีเข้า นั่นน่ะสิขอรับ คุณหนูเฟิง ที่สะที่สะสมสัตว์อสูรและได้เดินทางมาที่หมู่บ้านของพวกมัน ช่างเป็นเกียรติของพวกมันจริงๆ คุณหนูเฟิงขอรับ ท่านคิดว่าเจ้าเด็กคนนี้พูดมันจะเป็นอะไรกันแน่ ครอบครัวจนๆแบบนี้จะไปมีอะไรได้ มันอาจจะเป็นของบางอย่างที่ไร้ประโยชน์ก็เป็นไปได้ ไม่ ไม่ใช่ของไร้ประโยชน์นะ เป็นสัตว์อสูรต่างหากล่ะ ผมได้ยินท่านพ่อบอกว่ามันเป็นสัตว์อสูรระดับสูง ฮึฮึฮึ เหอ ถ้างั้นพวกเราก็ไปดูกัน แย่แล้ว ถ้าหากแมงป่องหิมะถูกถูกพบเข้าล่ะก็ ครอบครัวเฉินได้ถูกฆ่าแน่ ทำไงดีล่ะ ข้าจะทำยังไง เสี่ยวฉิน ข้ายังไม่ได้บอกกับเสี่ยวฉินเลย จริงสิ พวกนั้นคือพรรคอสูรบางทีอาจจะทำแบบนั้นได้ คงจะต้องเสี่ยงดู ใครน่ะ ข้าน้อยมีนามว่าเวินชู มีเรื่องอยากจะขอร้องคุณหนูเฟิงขอรับ เอ๋ เจ้าช่างกล้านัก ไหนเงยหน้าขึ้นมาซิ หึ หน้าตาดีใช้ได้ หึ หน้าตาดีใช้ได้เลยนี่ หุบปาก เจ้าไม่มีสิทธิ์พูดตอนนี้ เอ่อ ขอรับ ท่านเวินชู ท่านมีเรื่องอะไร ข้าน้อยมีสัตว์อสูรที่อยากจะมอบให้กับพรรคอสูรอยู่พอดี แต่ก็ยังคิดหาวิธีที่จะมอบมันให้ไม่ได้ บังเอิญเหลือเกินที่จะได้พบกับคุณหนู ถือเป็นพรหมลิขิต เอ๋ เจ้าจะมอบอะไรให้พวกเรางั้นเหรอ สัตว์อสูรระดับสูงแมงป่องหิมะขอรับ ข้าได้บอกกับคุณหนูเฟิงไปว่าครอบครัวเฉินนั้นติดหนี้บุญคุณข้า และแมงป่องหิมะนั่นพวกเขาก็แค่ดูแลแทนข้าเพียงชั่วคราว เพราะงั้นพวกเขาจะไปเอาแมงป่องหิมะตัวนั้นก็ได้แต่ห้ามทำร้ายใครเด็ดขาด แต่ว่าพ่อของเสี่ยวฉินก็ไม่ยอมและต่อต้านสุดท้าย จากนั้นเจ้าก็ติดตามคุณหนูเฟิงสินะ ขอรับ ในตอนที่สถานการณ์ยุ่งเหยิง เสี่ยวชินคิดว่าข้าคงตายไปแล้ว แต่นางไม่รู้เลยว่าข้าไม่รู้จะเอาหน้าที่ไหนไปพบนางอีก เพราะงั้นขอร้องละนายหญิงเสี่ยว ช่วยไปบอกกับเสี่ยวฉินว่าข้าตายไปแล้วก็ได้ อย่าให้ อย่าให้ อย่าให้นางมาพัวพันอันตรายเรื่องพวกนี้เลย เรื่องนี้มันไม่ถูกต้องนะ ว่าไงนะขอรับ ว่ากันตามหลักแล้วเจ้าใช้แมงป่องหิมะในการปกป้องครอบครัวเฉินและชาวบ้านคนอื่น มันก็จบแล้วนี่ แล้วทำไมเจ้าต้องติดตามคุณหนูเฟิงด้วยล่ะ เปินชูเจ้าจะจากไปก็ได้นี่ ทำไมไม่กลับไปหาเฉิงเซียวล่ะ หรือว่าใจของเจ้าเปลี่ยนไปแล้วและตอนนี้เจ้าตกหลุมรักคุณหนูเฟิง ไม่ ไม่ใช่นะขอรับ ข้าจะเปลี่ยนใจได้อย่างไร ข้าชอบเสี่ยวฉินแค่คนเดียวเท่านั้น ข้าสาบาน เออถึงไหนแล้วนะ แป๊บนะ เอาขออ่านใหม่นะ เมื่อกี้ลืม ไม่ ไม่ใช่นะขอรับ ข้าจะเปลี่ยนใจได้อย่างไร ข้าชอบเสี่ยวชินแค่คนเดียวเท่านั้น ข้าสาบาน แล้วมันเพราะอะไรล่ะ ถ้าหากเจ้าไม่ยอมบอกความจริงกับข้า ข้าจะไม่ช่วยเจ้าหรอกนะ โอเค จบตอนที่ยี่สิบแปดใช่ไหม โอเค ยี่สิบแปดนะครับ โอเค เรามาต่อกันที่ตอนที่ยี่สิบเก้าเลยนะ ถ้าหากเจ้าไม่ยอมบอกความจริงกับข้า ข้าจะไม่ช่วยเจ้าหรอกนะ เรื่องนั้น วันต่อมา เปี้ยง ฝนตกแรงขนาดนี้ ดูเหมือนว่าจะตกติดต่อกันหลายวันเลยนะเนี่ย ทำไมไม่เห็นมีใครเลยล่ะ ใจเย็นสิ เฮ้อ เจ้าเด็กเหลือขอ ออกไปให้พ้นๆเลย เหม็นสาบ อย่ามาทำให้เสื้อผ้าของข้าสกปรกนะ ฮือฮือฮือ ท่านพี่ ตาเฟ่ย ข้าหิว ข้าคิดถึงท่านแม่ อย่าร้องเลย น่า ดูนี่สิ เอ๋ ตรงนี้มีเงินตกอยู่ด้วย โชคดีที่ไม่มีใครเห็น ดีจังเลย ถ้างั้นพวกเราก็ไปซื้อหมั่นโถวได้แล้ว ฮึ จอแจจอแจเสียงพูดคุย เฮ้เฮ้ มาแล้วมาแล้ว โอ้ยเน็ตช้านะ ฮึ โอ้โห มันมึน ไฟไม่ช็อตมันได้ยังไง โอ้โห ขนาดเปรี้ยงๆขนาดนี้ เกินไป อย่าให้ฝนทำให้เสื้อผ้าของคุณหนูเปียกเด็ดขาด เหมือนโชว์ของอะนะ เออ เหมือนตัวโกงอะ เออ ต้องฟอร์มไว้ก่อนอะ เอาใหม่นะ เหมือนตัวโกงนะ โอเค อย่าทำให้ฝนตกทำให้เสื้อผ้าของคุณหนูเปียกเด็ดขาด ฟิงฟุบดูดซับ โอ้โห มันดูด ดูดอากาศนะ โอ้โห มันต้องเวอร์ขนาดไหนวะเนี่ย ฮึ นางผู้หญิงใจกล้าคนนั้นล่ะ กราบทูลคุณหนูเฟิงวางใจเถอะขอรับ พวกเราได้เฝ้าดูอยู่ตลอด นางไม่มีโอกาสได้หนีไปไหนแน่ ฮึ งั้นก็ดี คุณหนูเฟิง แย่แล้วขอรับ เมื่อกี้ข้าน้อยเพิ่งจะไปเคาะประตูเพื่อไปเตือนแม่นางเสี่ยวว่าอย่ามาสายแต่ว่า นางกลับไม่อยู่ในห้องขอรับ สามีภรรยาคู่นั้นหายตัวไปกันทั้งสองเลย หือ เป็นไปได้ยังไงกัน พวกเรามีทั้งสายลับและค่ายกลกระบี่ นางจะเล็ดลอดไปได้อย่างไร คุณหนูเฟิง บางทีนางอาจจะกลัวพลังของท่านจนไม่กล้าที่จะต่อสู้ และไม่รู้ว่านางใช้เคล็ดวิชาหรือคาถาอันใดหนีไป อีกเดี๋ยวข้าน้อยจะใช้เคล็ดวิชาเหินฟ้าตาข่ายดินเพิ่มเดี๋ยวนี้ขอรับ ขอแค่นางยังอยู่ในถิ่นของพรรคอสูร ก็จะสามารถนำตัวนางกลับมาได้อย่างแน่นอน ข้อหนึ่ง เรื่องนี้มันก็บ่งบอกแล้วว่าแหฟ้าตาข่ายดินของพวกเจ้ามันใช้ไม่ได้ผล ถึงจะใช้เพิ่มตอนนี้มันก็ไม่มีประโยชน์ไม่ใช่รึไง ข้อสอง จากที่เจ้าพูดแล้ว ถ้าหากนางหนีออกจากเขตของพรรคอสูรแล้ว พวกเจ้าก็จะไม่สนงั้นสิ ถ้าอย่างนั้นก็ง่ายๆ เพียงแค่วาดเส้นแบ่งเขต ข้าก็จะออกตามหาได้แล้ว พวกเจ้าคิดว่าข้าทำไม่ได้รึไง ข้อสาม ข้าก็แค่หิวและไปหาอะไรทานเท่านั้น ใครกันที่บังอาจมาบอกว่าข้าหนีไป เสี่ยวซีอิน มินะซัง โอไฮโย ไอ้เหี้ยอันนี้มันญี่ปุ่นแล้วมึงจีนนะเฮ้ย ก๊อปเกินไปหรือเปล่า เอ๊ะ ไหนๆ เจ้าก็ชอบทำตัวปากดี งั้นก็รีบลงมาซะ มาสู้กันเดี๋ยวนี้ ยังไงก็ต้องประลองกันอยู่แล้ว แต่ว่าก่อนหน้านั้น ต่อหน้าผู้ชมมากมายแบบนี้ เราต้องมาตั้งกฎกันก่อน กฎ กฎอะไร เวลาของข้านั้นเป็นเงินเป็นทอง ถ้าเจ้าอยากจะประลองกับข้าแน่นอนว่าต้องมีการเดิมพัน เดิมพัน ใช่แล้ว ถ้าหากว่าข้าแพ้ล่ะก็ ปิ่นปักผมอันนี้จะเป็นของเจ้า แต่ถ้าหากข้าชนะล่ะก็เจ้าจะให้อะไรกับข้าก็ได้ <coughs> โอเคแป๊บนึงนะ แต่ถ้า <coughs> แต่ถ้าหากข้าชนะล่ะก็เจ้าจะให้อะไรกับข้าล่ะ ฮึ ข้าไม่มีทางแพ้อยู่แล้ว ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าหากเจ้าไม่รู้จะเดิมพันอะไร งั้นข้าขอเสนอให้เองดีไหม ฮึ เจ้าอยากได้อะไรล่ะ ตอนที่ข้าออกไปตามหาร้านอาหารเพื่อจะทานอาหารเช้า ข้าได้พบเห็นคนไร้บ้านที่น่าสงสารอยู่หลายคน ถ้าหากว่าข้าสามารถนำเอาชัยชนะมาได้ล่ะก็ ขอให้คุณหนูเฟิงนั้นช่วยแจกจ่ายอาหารให้แก่คนพวกนั้น และนำและทำให้คนในเมืองของพรรคอสูรนี้ไม่ต้องมีใครต้องอดอยากเป็นไงล่ะ ว่าไงนะ ว้าว เดิมพันที่ข้าคิดว่าแม่นางคนนี้ต้องการประลองกับคุณหนูเฟิงเพื่อชื่อเสียงและโชคลาภเสียอีก ไม่นึกเลยว่านางจะจิตใจดีถึงเพียงนี้ เสี่ยวซีอิน เจ้าทำให้ข้าเซอร์ไพรส์ <coughs> ได้ทุกเมื่อเลย อันนี้พระเอกนะครับ โอเค เรามาถึงตอนที่สามสิบ โอ้โห เบิ้ลไปสามตอนเลยนะ จังหวะนี้ คือว่างจัดๆ ที่จริงก็ไม่ว่างแล้วครับ บ่ายโมงก็ทำงานอีกตามเคย เดี๋ยวก็ล้มป่วยอีก คอยดูนะ คือก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ก็แม่งงานก็เกินไปหรือเปล่า ให้ก็เหมือนไม่เคยให้อ่ะ โอเคมานอกเรื่องมาเยอะแล้วมาจัดไปนะ ตอนที่สามสิบ ว่าไงล่ะ กล้าเดิมพันหรือเปล่า มีอะไรต้องกลัว แต่ว่านะ แค่ปิ่นปักผมอันเดียวเกรงว่าจะไม่พอ ถ้างั้นคุณหนูเฟิงอยากได้อะไร ฮึ ลิ้นของเจ้าไงล่ะ ถ้าหากเจ้าพ่ายแพ้ให้แก่ข้าละก็ ข้าจะไม่ฆ่าเจ้าหรอกนะ แต่ข้าจะตัดลิ้นของเจ้าแล้วโยนให้สุนัขข้างทางกินซะ โห ซุบซิบซุบซิบ โหดเหี้ยม ชู แหมแหมไม่นึกเลยว่าคุณหนูเฟิงของเราจะมีรสนิยมแบบนี้ ที่อยากจะลิ้มลองลิ้นของข้า <laughs> ไอสัตว์มึงเขาจะเอาลิ้นมึงไปให้หมากินนะเว้ย เฮ้ยมึงอะไรครับเนี่ย อืม ทั้งๆที่ถูกเลี้ยงดูมาดีแท้ๆ แต่นิสัยกลับเป็นแบบนี้น่าเสียดาย ใครอยาก <laughs> ลิ้มลอง เอ๋เจ้าน่ะสิสุนัข <laughs> ทั้งที่ตระกูลเจ้านั่นแหละเป็นสุนัข เซียวซีอินจะลงมาเดี๋ยวนี้นะ ข้าจะฆ่าเจ้าเดี๋ยวนี้เลย มาแล้วจ้า มาแล้ว หลบไป ไม่นึกเลยว่าแม่นางเสี่ยวคนนี้จะดูมีสง่าราศี ตอนแรกข้าก็คิดว่าเป็นคนกล้าหาญ เรื่องของคุณหนูเฟิงคงจะเป็นผู้หญิงหน้าโง่ที่ไหนซะอีก นี่น่ะเหรอ นายหญิงเสี่ยว ไปลงนรกซะ ช้าก่อน คุณหนูเฟิงคงจะเข้าใจอะไรผิดแล้วมั้ง <laughs> ระวัง การประลองครั้งนี้เราไม่ได้ประลองกันเรื่องศิลปะการต่อสู้เสียหน่อย เป็นแค่การโต้วาทีเรื่องทฤษฎีการฝึกฝนต่างหาก หา ข้าไปตอบรับเจ้าตอนไหน เราจะย้อนกลับไปดูกัน ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าไม่ละอายจริงใจจริงๆหรือไง ที่เวลาเจอศัตรูแล้ว คนที่สู้ไม่ได้ต้องเรียกให้พ่อเข้ามา อันนี้คือตอนที่เท่าไหร่จำไม่ได้นะ ย้อนกลับไปดูเอา เถียงไม่สู้ก็เลยคิดจะเรียกพ่องั้นเหรอ แหมแหมว่ากันว่าเจ้ารีบกลับไปซบอกแม่ร้องไห้จะดีกว่านะ ทุกคนต่างก็เป็นผู้ฝึกฝนกันทั้งนั้น ยังไงก็ต้องวัดกันด้วยความสามารถอยู่แล้ว ตั้งใจดูให้ดี <laughs> ไอ้เหี้ยนั่นมันตอนเก่านะ คือก็ไม่อยากอ่านอ่านให้ฟังนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต่อเลย ตั้งใจดูให้ดี ตรงนี้มีคำว่า เถียง ความหมายของมันก็คือการถกเถียง หรือก็คือการโต้วาทีเพื่อหาความจริง เจ้าอย่าได้คิดไม่ยอมรับเชียวที่ โอ้โห ตัวอย่างเล็กกูใช้ใช้แว่นขยาย <laughs> เจ้า แล้วก็ แล้วก็ คุณหนูเฟิงเป็นถึงลูกสาวของหัวหน้าพรรคอสูร แน่นอนว่าเจ้าคงจะได้รับการฝึกฝนที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน แต่ข้าเป็นเพียงผู้ฝึกฝนธรรมดา ถ้าหากต้องโต้วาทีกันขึ้นมาจริงๆล่ะก็ เอ๊ะ หรือว่าคุณหนูเฟิงจะกลัวแพ้ให้กับข้างั้นรึ นังผู้หญิงไม่มียางอาย ถึงแม้ว่าพรรคอสูรจะมีวิธีการฝึกฝนลับที่ทำให้ ที่ทำให้ <coughs> ขอโทษนะ ที่ฝึกฝนที่ทำให้ <coughs> ฝึกได้ไวก็จริง แต่ถ้าทำแต่ทำไมแต่ว่าทำไมคุณหนูเฟิงจะต้องมาพูดเรื่องนั้นต่อหน้าผู้ชมทั้งหลายด้วย แค่ดูก็รู้แล้วว่าเจ้าน่ะต้องการที่จะนำวิธีฝึกฝนของพรรคอสูรไปใช้ พรรคอสูรมีวิธีการฝึกฝนที่มีค่าขนาดนั้นไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะฝึกฝนนี่ การโต้วาทีนี้การโต้วาทีไม่เพียงแต่ต้องอภิปรายเกี่ยวกับทฤษฎี ถึงแม้จะโต้วาทีชนะ แต่มันอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้ เพราะงั้นข้าก็เลยเตรียมไว้แล้ว เฮ้ พวกเขาเองเหรอ เจ้าสำนัก <coughs> เจ้าสำนักนอกอะไรทายเฉียว โอ้โห ชื่ออะไรนะผมก็ไม่เข้าใจอะไรนะ พวกว่าจีนเนี่ยคือออกเสียงไม่ค่อยจะถูกนะก็อะไรอ่านผิดขอโทษด้วย ท่านอาวุโสห่วง พระอาจารย์ซิว ชิวนะ เออ น่าจะซิวแหละ ท่านเย่ เย่นะ ออกเสียงเย่ พวกนั้น เสี่ยวเฟิง ไม่เจอกันนานเลยนะ ข้าน้อยเสี่ยวเฟิงทำความเคารพท่านอาจารย์ ฮิฮิฮิ ที่พวกเรามาหยุนหนานใต้ในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะออกตามหาวัดที่เหมาะสมไปแนะนำให้กับสำนัก และในและเมื่อคืนนี้ในตอนที่พวกเรากำลังดื่มกัน ก็ได้ยินมาว่าคุณหนูเฟิงจะมีการโต้วาทีที่วิธีการฝึกฝนกับใครบางคน และพวกเราก็ได้เชิญมาให้เป็นกรรมการ เพราะงั้นก็เลยมาที่นี่ ไหนๆก็เป็นคุณหนูเฟิงแล้วพวกเราก็ต้องให้เกียรติกันอยู่แล้ว ขอบพระคุณเจ้าค่ะ ท่านผู้อาวุโสทั้งหลาย ที่แท้ที่นางเสี่ยวฉินเสี่ยวชีอินเรียกหนุ่มมาหลายคน แถมยังแจกจ่ายให้พวกนั้น เพื่อที่จะให้พวกเขาไปป่าวประกาศสินะ ฮิฮิฮิ ตอนแรกก็แค่คิดว่าจะหาผู้อาวุโสธรรมดามาเป็นกรรมการให้ ไม่นึกเลยว่าจะเผอิญไปได้ยินคนเขาคุยกันว่าใกล้ๆนี้จะมีคนจากสำนักไท่เฉียวจำกำลังออกตามหา <coughs> รับลูกศิษย์ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับสำนักนี้ก็เถอะ แต่ได้ยินมาว่ายัยคุณหนูอะไรนั่นก็อยากเข้าสำนักนี้มากๆ ก็เลยเชิญคนพวกนี้มาร่วมงานฉลองวันเกิดพ่อนาง ยังไงซะขอแค่พวกเขาอยู่ที่นี่ ยัยคุณหนูก็ไม่กล้าทำอะไรแผลงๆแล้ว ข้าได้ยินมาว่าสำนักไท่เฉียว อ่านผิดขออภัยนะก็อ่าออกเสียงจีนก็ไม่ค่อยจะถูกนะ ก่อนจะรับศิษย์จะต้องให้ผู้อาวุโสทดสอบก่อนเสมอ เพราะงั้นในเมื่อผู้อาวุโสทั้งหลายก็มาที่นี่ในวันนี้แล้ว การพิพากษาการประลองในครั้งนี้จะต้องยุติธรรมอย่างแน่นอน ได้ เอาก็เอา เชิญพวกท่านถามคำถามมาได้เลย อันนี้คือจบแล้วนะ คือผมก็ว่าจะต่อแหละ แต่ตอนนี้เหนื่อยแล้ว พูดมาก เจ็บปากได้แหละ แต่ใกล้หายพรุ่งนี้น่าจะต่อได้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อให้ถึง อ่า สามสิบ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้านะ โอเค บายบาย แค่นี้แหละครับ จุ๊บจุ๊บ